ทำอย่างไรจึงจะรู้สึกถึงความเท่าเทียมกัน ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดที่เหนือกว่าสิ่งมีชีวิตอื่น ไม่ว่าจะเป็นเหล่าปรมาจารย์ เหล่าอวตาร พระเจ้าผู้เผยวจนะ หรือนางฟ้า คุรุ หรือเพื่อนจิตวิญญาณเป็นต้น พระผู้สร้างหรือพระเจ้าไม่ทรงเชื่อว่าพระองค์เองเหนือกว่าผู้ใด เราทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของพระองค์ในสถานะของจิตสำนึกที่พัฒนาขึ้นไม่มากก็น้อย พระองค์ทรงสร้างส่วนอื่นๆของพระองค์ด้วยจิตสำนึกระดับสูง และส่วนเหล่านี้เริ่มสร้างโลกต่างๆ ในมิติต่างๆ หรือความถี่ต่างๆ ที่สิ่งมีชีวิตสามารถใช้สติได้ พี่น้องของเราที่มีระดับจิตสำนึกและระดับจิตวิญญาณสูง ไม่เคยคิดว่าตัวเองเหนือกว่าเรา แต่จะพัฒนามากขึ้น พวกเขาอยู่ในขั้นตอนที่เราจะต้องผ่านไป ความรู้สึกที่เหนือกว่าเป็นสัญญาณของระดับจิตวิญญาณที่บกพร่อง นั่นคือจิตสำนึกที่พัฒนาเพียงเล็กน้อย หลังจากวิวัฒนาการมามาก เราจะไปถึงระดับความหนาแน่นที่เบาที่สุด ซึ่งเป็นระดับที่มีความถี่สูง ใกล้เคียงกับสิ่งมีชีวิตมากที่สุด เราทุกคนสร้างทั้งหมด โดยประสบกับสถานการณ์และอารมณ์ ผ่านสิ่งมีชีวิตหลายพันล้านตัว บางตัวมีวิญญาณส่วนบุคคล และบางตัวมีวิญญาณเป็นกลุ่ม เช่น สัตว์และพืช และด้วยวิธีนี้ไม่เพียงแต่เป็นที่รู้ว่าเป็นแนวคิดที่ยอดเยี่ยมเท่านั้น พระองค์ยังทรงรักษาด้วยจิตใจของพระองค์ จักรวาลทั้งหมดซึ่งชิ้นส่วนของเขา โลโก้ตัดสินใจสร้างขึ้น และด้วยสิ่งนี้ด้วยจิตใจของพระองค์ พระองค์ยังรักษาเราแต่ละคน และการสร้างสรรค์ของเราด้วย จากอลิซาเบธ กาเซีย โดย Boos Day